สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะสวัสดีนะคะมาพบกันเช่นเดิมค่ะพี่หาเพิ่มช่องทางติดต่อนะคะพี่ท่านใดที่ไม่ได้เล่นไลน์นะคะแต่นัดเห็นพี่เล่นเฟซนะคะพี่ทักเฟซนัดได้นะคะพี่ที่ฟ้าเพราะว่าเป็นชื่อที่อยู่ที่พี่ให้ไว้อะค่ะพี่ก็เลยเห็นว่าพี่เล่นเฟซนะคะทักเฟซได้นะคะพี่ภูแสนดีนะเข้ามาติดตามกันเอาไว้นะคะพี่จะได้เป็นเพื่อนกันนะวันนี้ไม่ชอบไม่เป็นไรนะคะเผื่อวันไหนพี่ชอบนะจ๊ะพี่จ๋ามาชมชิ้นแรกกันก่อนนะจ๊ะพี่พระพุทธชินราชนะคะพี่สวยเดิมแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่อย่างที่พี่เห็นตามภาพเลยนะจ๊ะเดี๋ยวนัดจะวัดขนาดและยกขึ้นให้ชมนะจ๊ะพี่ให้พี่ชมรอบๆองค์พระก่อนนะจ๊ะพี่จ๋าซุ้มสามารถถอดได้จ้ะพี่ สวยงามมากเลยนะจ๊ะพี่พระองค์นี้นะจ๊ะ นี่จ้ะพี่ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะ จ้ะพี่สวยงามนะคะพี่นัดวัดขนาดให้อีกครั้งนะคะพี่ค่ะพระพักตร์หวานฉ่ำนะคะพี่ออกวัดพระศรีนะคะพี่วัดใหญ่พิโลกนี่แหละค่ะพี่ขา ชื่อยาวๆก็เรียกไม่ค่อยจะถูกค่ะแต่ละคนพิโลกนะพี่เนาะก็เรียกว่าวัดใหญ่นะจ๊ะพี่ถ้าเป็นชาวพิโลกจะรู้ดีค่ะว่าเป็นวัดใหญ่นะจ๊ะพี่ เดี๋ยวนัดวัดขนาดให้นะจ๊ะพี่ ขนาดนะจ๊ะพี่หน้าตักอยู่ที่5 นิ้วค่ะพี่ค่ะ5 นิ้วเนาะความสูงขององค์พระนะจ๊ะพี่อยู่ที่14 นิ้วเลยจ้ะพี่จ๋าจากซุ้มนะแต่ถ้าเกิดว่าจากเศียรท่านนะจ๊ะจะหลดฐานล่างอยู่ที่11 นิ้วนะจ๊ะถ้าฐานบนอยู่ที่9 นิ้วนะจ๊ะพี่ตรงนี้เนาะนัดก็ไม่ทราบอะเขาเรียกฐานไหนกันนะจ๊ะพี่สวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่เป็นของเก่านะคะได้มาแบบนี้เลยค่ะพี่ค่ะ 8,500 นะจ๊ะพี่เปิดราคาที่ 8,500 ซ้ายและขวานะคะพี่จะเหมือนองค์จริง ในโบสถ์นะจ๊ะพี่เหมือนองค์จริงในโบสถ์เลยมีเวสสุวรรณทั้งซ้ายและขวานะคะพี่ซุ้มนะคะสามารถถอดได้เวลาที่แพ็คไปนะคะนัดจะถอดซุ้มให้นะคะแพ็คแยกไปต่างหากนะคะพี่อันนี้แปะทองมาจากเจ้าของเดิมเขานะคะพี่ค่ะ สวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่จ้ะ ของร้านนั้นนะคะพี่ใช้กล้องสดเนาะจะตรงปกแน่นอนเลยจ้ะพี่จ้ะแบบนี้นะพี่ท่านใดเล่นไลน์หรือเล่นเฟซนะคะพี่สามารถขอภาพเพิ่มเติมมาได้นะคะมีไว้ขึ้นบ้านใหม่สงกรานต์จะมาถึงนี้นะคะพี่ดีมากเลยนะจ๊ะจ้ะ 8,500 จ้ะพี่ค่ะต่อมานะคะ มาชมนี่จ้ะพี่เป็นสร้อยประคำเหล็กไหลนะคะพี่ มีความยาวนะคะพี่เป็นของเก่า สามารถคล้องคอได้เลยค่ะพี่เหมาะสำหรับพระอาจารย์ท่านใดที่มีความชื่นชอบนะคะพี่เขาบอกว่าเป็นเหล็กไหลแห่งเขาอึมครึมอะค่ะพี่ นัดก็ฟังเขามาอีกทีนึงนะจ๊ะพี่เจ้าของเดิมเขาพูดมาแบบนี้นัดไม่มีความรู้เกี่ยวกับเหล็กไหลอะไรแบบนี้เราจ้ะพี่ ได้มาแบบนี้นะจ๊ะพี่ชิ้นนี้นะคะ 1,200 นะคะพี่สามารถคล้องคอได้ยาวสุดเลยนะจ๊ะพี่ยาวมากนะจ๊ะพี่เนี่ยจ้ะแบบเนี้ยยาวมากจ้ะพี่ คล้องได้เนาะคล้องได้แน่นอนนะจ๊ะพี่แบบนี้เลยนะจ๊ะสวยงามค่ะพี่แต่ว่า สีสันหรืออะไรแบบนี้ก็ตามกาลเวลานะพี่เนาะอาจจะมีริ้วรอยแบบของเก่าอ่ะพี่ได้มาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ 1,200 นะจ๊ะจ้ะต่อมานะคะพี่เป็น เครื่องรางของทนสิทธิ์อะค่ะพี่ค่ะ มีรอยจานอักขระชัดเจนแบบนี้นะจ๊ะพี่ เป็นของเก่าได้มาแบบนี้เลยนะคะพี่ ถ้าพี่ท่านใดทราบนะคะ แต่นัดไม่ทราบเลยค่ะพี่ได้มาแบบนี้เลยนะคะพี่ จ้ะ 1,200 นะจ๊ะพี่จ๋า 1,200 นะคะพี่ 1,200 จ้ะเท่ากันนะกับไฟเหล็กไหลประคำเหล็กไหลนะจ๊ะพี่ จ้า ขออนุญาตนะคะพี่แป๊บหนึ่งนะค่ะพี่ขามาพบกันเช่นเดิมทุกวันนะคะร้านนัดก็จะลง EP ช่วงเช้าและช่วงเย็นนะคะถ้านัดว่างนะคะพี่ก็จะมีช่วงเย็นด้วยแต่ถ้าไม่ว่างนะคะพี่ก็มีแต่ช่วงเช้าอย่างเดียวนะคะฝากพี่ๆนะที่กดติดตามเอาไว้นะคะพี่ขอบพระคุณมากเลยค่ะต่อมานะคะพี่มาชมพระกุนะคะพี่ เป็นท่ากระดานนะจ๊ะ เป็นพระท่ากระดานนะจ๊ะพี่องค์แรกนะจ๊ะพี่กูวัดศรีสวัสดิ์นะคะพี่ค่ะนี่ค่ะ เป็นเนื้อชินนะพี่นะเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยจ้ะ300เท่านั้นนะคะพี่องค์ที่1นะต่อมาเป็นพระพิฆเนศนะคะพี่หา นี่จ้ะแบบนี้เลยนะจ๊ะ ชัดเจนแบบนี้นะคะพี่ไม่ต้องกังวลนะใช้กล้องสดนะคะพี่ตรงปกแน่นอนเลย300 บาทจ้า ต่อมาเป็นเวสสุวรรณนะจ๊ะพี่ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะพี่นี่ แบบนี้เลยนะจ๊ะ จ้ะพี่จ๋า300 บาทจ้าพี่300 บาท ต่อมานะคะพี่เป็นพระเทิดนะคะพี่ พระเทิดนะคะพี่ศิลปะงดงามของลพบุรีนะคะถ้าจำไม่ผิดนะจ๊ะพี่ถ้าจำผิดหรือผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ จ้ะ300 บาทจ้า ต่อมานะคะเป็นพระมเหศวรนะคะพี่ แบบนี้เลยนะคะ300 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋า300 บาทนะจ๊ะ ต่อมานะคะพี่ เป็นนาคปกค่ะพี่ค่ะ ลพบุรีนะคะพี่แบบนี้เลยนะจ๊ะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่300 บาทจ้าพี่จ๋า300 บาท อันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะคะพี่หาพัตเทิร์นเนาะแต่เป็นพิมพ์เล็กนะคะพี่ จะเล็กจิ๋วลงมาอยู่ในวงเหรียญ5นะจ๊ะพี่ประมาณนั้นเลยนะจ๊ะ300 บาทจ้าพี่จ๋า300 บาทนะ ต่อมานะคะพี่เป็น นี่จ้ะพี่ ใบเสมาพระพุทธชินราชนะจ๊ะพี่อันนี้เป็นพิมพ์ฐานสูงนะพี่เนาะแบบนี้เลยจ้ะ แบบนี้นะจ๊ะ300 บาทเท่านั้นจ้ะพี่300 บาทนะ ต่อมานะคะพี่เป็นขุนแผนนะคะพี่ หลวงพ่อกวยนะคะพี่นั่งบนกระโหลกนะจ๊ะพี่ อุ้มเด็กด้วยอุ้มกุมารนะจ๊ะพี่จ๋า นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะจ๊ะจ้ะพี่300 บาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋า300 บาทนะ ต่อมานะคะพี่เป็นนี่จ้า พระซุ้มกอนะคะพี่หลวงพ่อกวยนะคะพี่ แบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า300 บาทจ้าพี่ ต่อมาเป็นปากน้ำนะคะพี่ค่ะพระปากน้ำนะคะพี่ รุ่นนี้เคลือบแลกเกอร์มาแบบนี้นะจ๊ะ300 บาทจ้าพี่จ๋า300 บาทนะจ๊ะ ต่อมานะคะพี่เป็น สมเด็จหลวงพ่อกลวยนะคะพี่ปี 2500 นะลงทองมาแบบนี้นะคะพี่ จ้ะ300 บาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋า300 บาทนะ องค์ที่1องค์ที่2นะคะพี่เป็นพิมพ์นี้นะ พี่300 บาทจ้า ต่อมานะคะพี่เป็นผงน้ำมันนะจ๊ะพี่ เป็นหลวงพ่อกลวยเช่นกันนะจ๊ะพี่นี่จ้ะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยจ้ะพี่300 บาทนะจ๊ะ จ้าพี่ อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรอะพี่ตะกรุดนะพี่เนาะ ตะกรุดพร้อมเชือกถักแบบนี้เลยหลวงพ่อแก้วนะคะพี่300 บาทจ้ะ ขุนแผนนะคะพี่หาพระขุนแผน นี่จ้ะข้างหลังเป็นกุมารนะจ๊ะพี่เก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ300 บาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋า300 บาทนะ จ้ะพี่ต่อมานะคะพี่มาชมนี่จ้ะเหรียญนะจ๊ะพี่เหรียญหลวงพ่อกลวยนะคะพี่ ใส่ตลับมาแบบนี้เลยข้างหลังมีตะกรุดนะคะพี่อยู่1ดอกเนาะ จ้ะพี่อันนี้600 บาทจ้าชิ้นที่1นะ600 บาท ชิ้นที่2นะจ๊ะพี่เป็นหลวงพ่อเงินเอ้ยหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่ออกไว้พนมรอบนะจ๊ะพี่จ๋านี่ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะ จ้ะพี่จ๋า300 บาทจ้าพี่จ๋า300 บาทนะต่อมานะคะพี่ เป็นหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่พิมพ์ขี้ตาองค์นี้สวยมากเลยนะจ๊ะพี่ พี่ท่านใดชื่นชอบนะนี่จ้ะ อันนี้600 บาทนะจ๊ะพี่600 บาทนะไว้พนมรอบก็600นะจ๊ะพี่จ๋าอันนี้องค์ละ600นะจ๊ะ ต่อมานะจ๊ะพี่เป็นงบน้ำอ้อยนะจ๊ะงบ หลวงพ่อเนียมนะจ๊ะพี่หลวงพ่อเนียมนะนี่จับกระเช้าเงินมาแบบนี้นะจ๊ะ600 บาทจ้าพี่จ๋า600 บาทนะจ๊ะ ต่อมานะคะพี่ เป็น นี่จ้ะพี่ พระพุทธนะจ๊ะพี่ข้างหลังเป็นนางกวักนะคะหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่ อันนี้600 บาทนะคะพี่ค่ะ600 บาทนะจ๊ะ ต่อมานะคะพี่เป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ ด้านหลังเป็น05แบบนี้นะคะใส่ตลับมาเรียบร้อยจ้ะพี่ขึ้นคอได้เลย600 บาทจ้าพี่จ๋า600 บาท ต่อมานะจ๊ะพี่ มาชมชิ้นละ700นะจ๊ะพี่600หมดแล้วนะ700เริ่มที่ชิ้นนี้ก่อนเลยจ้ะพี่ นี่ กิ่งนะจ๊ะพี่ 18นะจ๊ะพี่ number 18นะก้นอุดผงพรายแบบนี้นะจ๊ะพี่เป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่700 บาทนะจ๊ะ จ้ะ ต่อมานะคะพี่เป็นหลวงปู่ทิมเช่นกันนะคะพี่ขานี่จ้ะ เป็นเบอร์นะคะพี่ number เป็นเลข24นะจ๊ะพี่ นี่ก้นเป็นนวะนะคะพี่นี่เป็นเนื้อนวะนะ700 บาทนะจ๊ะพี่700 บาทจ้าพี่จ๋า700 บาทนะจ๊ะ ต่อมานะคะพี่ เป็นนี่จ้ะพี่ลกช้างนะคะพี่เป็นของทนฟิตนะคะพี่ขา ชิ้นนี้700 บาทเช่นกันจ้ะพี่700 บาทนะจ๊ะ700 บาทจ้า ต่อมานะจ๊ะเป็นแพะนะจ๊ะพี่จ๋า แพะหลวงพ่ออ่ำนะจ๊ะพี่จานสวยๆแบบนี้เลยนี่ อยู่บนตอนะจ๊ะพี่จ๋านี่จ้า700 บาทจ้าชิ้นนี้700 บาทนะจานทั้งองค์เลยจ้ะพี่จ๋า นี่700 บาทนะใส่ถุงไว้อย่างดีเลยกลัวชำรุดนะ700 บาทจ้า ต่อมานะคะนี่จ้า เหรียญนะจ๊ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อกวยนะจ๊ะพี่ตรงนี้มีจานอักขระชัดเจนนะสองฝั่งเลย นะจ๊ะพี่700 บาทเช่นกันจ้า700 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า นี่จ้ะพี่ยังเป็นหลวงปู่ทิมอยู่นะคะพี่ปกใบมะขามนะคะพี่ขานี่หลวงปู่ทิมนะ ตะไหลทองนะคะพี่นี่ เลี่ยมมาขึ้นคอได้เลยนะคะพี่ขา700 บาทอ่ะผิดจ้ะพี่ผิดเลยผิดจ้ะใช่จ้ะใช่จ้ะขออภัยจ้ะ700 บาทจ้ะโอ้แม่ค้าก็ลืมขอโทษทีจ้ะ700 บาทนะจ๊ะ จ้ะพี่จ๋าต่อมานะคะพี่เป็นเขี้ยวหมูตันนะคะพี่ จับกระเช้าเงินมาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่สวยงามแบบนี้เลย700จ้ะพี่จ๋า700นะจ๊ะ700จ้า ต่อมานะคะพี่จะไปที่ชิ้นละ900แล้วนะคะพี่ เป็นปิดตานะคะพี่แป๊บนึงนะจ้ะเป็นปิดตานะจ๊ะพี่จัมโบ้นะหลวงปู่โตนะคะพี่ข้างล่างมีตะกรุดนะ แล้วจะให้พี่ชมนะคะเดี๋ยวจะถอดให้ชมข้างในนะจ๊ะพี่จ้ะ นี่จ้าพี่ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่สวยงามมากเลยนะจ๊ะพี่จ๋านี่ นะคะสวยงามมากนะคะพี่นี่หลวงปู่โต เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ท่านใดชื่นชอบหลวงปู่โตนะ นี่จ้า เก่ามากค่ะพี่ขา ใส่ตลับมาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ตลับเงินชุบนาคนะคะพี่ขา จ้าพี่นี่เป็นตลับเงินชุบนาคนะพี่นะ <laughs> บอกไว้ก่อนนะเห็นสวยๆไม่ใช่นาคแท้นะพี่เดี๋ยวพี่ไปคิดว่าเป็นนาคแท้นี่ ใส่แล้วสวยพี่สวยมากเลยในความคิดนั้นนะไม่ได้มีความรู้เรื่องพระมากนะก็มองว่าพระปิดตาองค์นี้สวยนะจ๊ะ จ้ะพี่ นี่900เท่านั้นนะจ๊ะพี่พร้อมตลับเรียบร้อยเลยถ้าพี่ไม่เอาตลับนะเอาแต่องค์พระก็อยู่ที่700 บาทนะจ๊ะ นะจ๊ะพี่นะสวยงามค่ะพี่ จ้ะพี่สวยงามแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าจ้ะ ต่อมานะคะพี่ต่อมานะมาชมเขี้ยวเสือจ้ะพี่เขี้ยวเสือมาเป็นคู่เลยนะจ๊ะพี่องค์นี้ยังอยู่นะวันก่อนพี่เขาถามมานะนึกว่าปล่อยไปแล้วก็เลยตอบพี่เขาว่าปล่อยไปแล้วยังอยู่นะจ๊ะพี่ทักมาใหม่นะนี่จ้ะ มีทั้งเสืออ้าปากและเสือหุบปากนะพี่นะพร้อมหนึ่งในชุดเดียวกัน900จ้าพี่จ๋า ต่อมาแล้วจ้าพี่ นี่จ้ะ งานะคะพี่ฝิ่งแกะเป็นงาหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่จ๋าฝิ่งสามขวัญหลวงพ่อเดิมนะพร้อมตลับเลยมีฝีผึ้งข้างในด้วยแล้วก็มีตะกรุด3ดอกแล้วจ้ะพี่จ๋าแบบนี้เลย900จ้าพี่900นี่จ้ะพี่อันนี้ไม่ทราบที่ว่าเป็นของหลวงพ่อกวยหรือเปล่านะจ๊ะ900เช่นกันจ้ะพี่900เช่นกันนะจ๊ะ นี่ชิ้นนี้นะจ๊ะพี่เป็นเขี้ยวเสือหุบปากนะคะพี่ก้นอุดชานรงค์นะเป็นแบบนี้ก้นอุดชานรงค์นะพี่นะตัวใหญ่บิ๊กบึ้มนะคะพี่ใหญ่ในวงเหรียญ10เลยนะจ๊ะพี่จ๋า แป๊บหนึ่งนะคะน่าจะให้พี่ดูนะนี่ว่าตัวใหญ่บิ๊กบึ้ม คือใหญ่อยู่ในวงเหรียญ10อะพี่นะ หนาๆก็เลยนะแบบนี้นะ จ๊ะพี่900เช่นกันนะจ๊ะพี่900เช่นกันจ๊ะพี่จ๋า900ต่อมานะคะพี่ มีดค่ะ มีดกระดูกกรามช้างนะพี่นะนี่ เป็นหลวงพ่อเดิมนะพี่นะนี่ สวยงามแบบนี้นะจ๊ะหลวงพ่อเดิม จ้ะเล่มเล็กนะคะอันนี้เล่มเล็กลงมานะพี่เนาะมันจะมี2เล่มไหนพี่ชมใกล้ๆ จะมี2เล่มอันนี้เล่มใหญ่ ปล่อยเป็นคู่กันเลยเล่มใหญ่900เล่มเล็ก700นะจ๊ะพี่เท่านั้นนะจ๊ะ นี่จ้ะสวยงามนะคะพี่เล่มใหญ่ก็สวยเล่มเล็กก็สวยพี่รับเป็นแพ็คคู่กันเลยนะคะ จะลดได้นิดหน่อยนะจ๊ะพี่นะ สวยทั้ง2เล่มเลยจ้ะพี่ นี่สวยทั้ง2เล่มเลยนะจ๊ะพี่เล่มใหญ่900เล่มเล็ก700นะจ๊ะพี่ตามนี้เลยสวยงามแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ้าฝากพี่ๆนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นัดด้วยนะจ๊ะพี่เพื่อที่จะไม่พลาดนะคะเวลาที่นัดทำคลิปพี่จ๋ามาชมสมเด็จ องค์นี้สวยมากเลยพี่ สวยมากเลยนะจ๊ะพี่ วัดระฆังนะพี่คะ ลักเดิมๆนะพี่นะดูดิ สวยจ้ะพี่ นาดาเป็นคนไม่มีความรู้นะพี่เนาะนัดก็บรรยายตามภาพที่นัดเห็นนะ ว่าความสวยเป็นแบบนี้เองนะจ๊ะพี่ถ้าพี่ท่านใดชมชอบแล้วสามารถทักนัดได้เลยนะคะพี่หา พระสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ นี่ลักสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะนัดซูมให้พี่เห็นนะจ๊ะพี่องค์ละ 1,200 นะจ๊ะพี่ 1,200 นะจ๊ะจ้ะ พี่ท่านใดชมแล้วชอบแล้วทักหานัดได้เลยนะจ๊ะ ตลับเอาไว้นะจ๊ะพี่นี่กลัวหน้าพระชำรุด ใส่แล้วจะสวยแบบนี้เลยพี่นี่ นะคะพี่ด้านหลังก็จะสวยแบบนี้จ้ะพี่ตลับเป็นตลับเก่านะคะพี่ได้มาแบบนี้นะถ้าพี่ท่านใดรับนะนัดแถมตลับให้เลยชุดนี้ 1,200 นะจ๊ะพี่ฝากพี่ๆนะคะรบกวนพี่ๆนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะเพื่อที่จะไม่พลาดนะคะพี่เวลานัดทำคลิปวันนี้พี่ไม่ชอบไม่เป็นไรนะถ้าวันไหนพี่ชอบจะได้ทักนัดได้ฝากเบอร์โทรของนัดอีกครั้งนะคะ 062-617-2609 นะคะพี่นัดจัดส่งของทางไปรษณีย์ไทยเท่านั้นนะคะพี่ระบบเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทสำหรับพระองค์เล็กๆถ้าพระองค์ใหญ่นะคะพี่บวกเพิ่ม100นะจ๊ะพี่จะสแกน QR code เพื่อเพิ่มเพื่อนนะคะพี่ขา98ร้านนัดพระเครื่องนะคะพี่สแกน QR code เข้ามาได้เลยนะจ๊ะ จ้ะ 062-617-2609 สำหรับ EP นี้นะคะต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะพี่ กราบขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ